ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าปูเสื่อรอ
ค่ะ
อยากรู้เหลือเกินว่าพี่กำภูและพี่รัชนีเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาดูอันนี้เสร็จครับเป็นการนับถอยหลังครับไม่ใช่ของพี่เขานะเป็นของพวกเราครับ <laughs> จะต้องไปเมื่อไหร่นะครับมีคำตอบมาฝากกันไปเจอกับพี่กำภูและพี่รัชนีได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะแม่ตอนนี้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศลมโชยนะคะ อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็มีต้นตาลแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ หล่อๆอยู่ตรงนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจและก็ถามหา ว่าเอ๊ะหายหน้าหายตาไปไหนนะครับ
ค่ะ หายหน้าเพราะว่าปิดหน้ากาก
<laughs> ไม่ได้หายไปไหนครับบังเอิญว่าเราก็ต้องกักตัวตามมาตรการของราชการนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันก็จะได้เจอกันแล้วครับก็จะครบถ้วนละ
ใช่ค่ะ เราจะกลับไปอีกทีก็คือวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะคะแต่ระหว่างที่กักตัวอยู่บ้านลาดเพชรบุรีดูค่ะ
ครับ
ผลผลิตของคุณกำภูนะคะทำอะไรคะ
ผลผลิต ยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ทุ่งนา
เห็นแต่โคลน
ก็คือเมื่อมาอยู่ท้องนาก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขา ลงนาพอดีเลยเขากำลังทำนาฤดูกาลใหม่ เราก็เลยทำนากับเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูนะนี่ค่ะ
อันนี้หวานไปแล้วเอ้าคุณรัชนีเดี๋ยวผมให้ดู
อันนี้หวานแล้ว มันงอกมันงอกมันงอก
เดี๋ยวผมให้ดู นี่เริ่มงอกต้นเขียวๆแล้วเห็นไหมครับ
นี่
เริ่มนอกต้นเขียวๆแล้ว
แล้วอีกกี่วันได้กินข้าวคะ
โอ้ยตายละ3 เดือนอันนี้เราหว่านไว้เนี่ยนะครับประมาณ 4-5 วันละ
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้อง ทุกวันคำเช้าเฝ้ามอง น้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน
แม่ดอกกระถิน สวยมากเลย
สามวัยไม่ต้องเป็นห่วง
เขาเรียกว่าข้าวลืมตาไม่ใช่ลืมตาธรรมดาแล้วนะอันนี้รากงอกเลยนะ
รักเราเหมือนข้าวแต่
อ๋อ
อันนี้ขึ้นง่ายมากเลย ฤดูกาลนี้น่าจะได้ข้าวเป็นกอบเป็นกำเสร็จแล้วเนี่ยจะเก็บเอาไว้กินตอนนี้แฟนๆท่านใดนะครับอยากจะกินข้าวผลผลิตนางเรา
โอ้โห
จองเอาไว้ได้นะครับ
โอ้โหต้องจองเหรอคะ เพราะว่ามีเยอะใช่ไหมคะ
โว้ยมันสองกระแบะมือเนี่ย
สองแปล แบะนี้กับแบะนี้นะคะ
สองกระแบะมือ มันจะได้กี่เท่าไหร่เชียว
ค่ะนะคะคุณกำภูก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะสบายดีนะคะรัชนีก็ติดสอยห้อยตามเขามาค่ะอากาศมันดีนะคะเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันตอนเย็นนะคะในช่วงเรื่องพลบค่ำนะรายการเรื่องพลบค่ำตอน
ครับ
4:45 นาที
พบค่ำวันที่2ใช่ไหม
วันที่2วันจันทร์ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ถัดไปเราพบกันนะคะ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ ถามไถ่นะครับว่าเอ๊ะจะกลับมาอ่านข่าวเมื่อไรอะไรต่างๆ ขอบพระคุณมากๆจริง ๆนะครับ สบายดีนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะฮะไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดูเสร็จเนี่ยเราให้อารมณ์เหมือนเราโดนเจ้าหนี้มาทวงค่าเช่าบ้านอ่ะ <laughs> ว่าเฮ้ย ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะต้องมาทวงค่าเช่าบ้านแล้ว น้องรีบเตรียมตัวให้พี่ แล้วก็น้องก็ออกไปจากที่นี่เลย เหมือนเราหมดสัญญาแล้วอะพี่